เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะเมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 โดยเฉพาะในมาตราที่ 5 ที่กำหนดว่าวัยรุ่นเนี่ยมีสิทธิ์ด้านเพศและก็อนามัยเจริญพันธุ์และก็บริการที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ในมาตรา 6 ในพรบนี้นะครับได้กำหนดให้สถานศึกษาเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับช่วงวัย รวมทั้งจัดหาหรือว่าการพัฒนาฝึกอบรมครูผู้สอนให้สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนอย่างเหมาะสม รวมทั้งที่จะให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนได้นะครับดังนั้นในการจัดให้มีระบบดูแลและช่วยเหลือ หรือว่าคุ้มครองนักเรียน ซึ่งตั้งครรภ์เนี่ยโดยเฉพาะให้การศึกษาหรือว่าการส่งต่อที่เหมาะสม กระทรวงศึกษาธิการเองนะครับก็ได้ออกกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยกำหนดประเภทของสถานศึกษา ที่จะให้ดำเนินการแต่ละประเภทเนี่ยให้มีความเหมาะสมหรือว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดอยู่ในกฎกระทรวง รวมทั้งกำหนดวิธีการหรือว่าเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง ตามมาตราที่ 6 ของกฎกระทรวงแห่งพระราชบัญญัติการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พ.ศ. 2559 ดังนั้น กระทรวงศึกษาธิการเองจึงได้จัดทำเครื่องมือเพื่อให้สถานศึกษาเนี่ย สามารถปฏิบัติตามสาระสำคัญที่กำหนดอยู่ในกฎกระทรวงนี้นะครับโดยในส่วนของการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาเองได้มีการพัฒนาโปรแกรมขึ้นมา ซึ่งเป็นเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ขึ้น เพื่อให้คุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้นะครับและก็ให้มีความรู้ความเข้าใจที่หลักสูตรกำหนด และก็สามารถนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมได้สำหรับเรื่องของการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ตั้งครรภ์กระทรวงเองนั้นโดยสกชน.หรือปัจจุบันเราจะรู้จักในนามของสปสปท.นะครับก็ได้จัดทำคู่มือขึ้นมาชุดหนึ่งซึ่งคู่มือชุดนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียนที่ตั้งครรภ์เพื่อให้เป็นแนวปฏิบัติสำหรับให้สถานศึกษา หรือคุณครูเองเนี่ยได้ศึกษาจากคู่มือฉบับนี้นะครับในการดูแลช่วยเหลือที่นักเรียนที่มีการตั้งครรภ์แล้วก็ให้สามารถที่จะไปเรียนต่อ แล้วก็จนจบการศึกษานะครับ สำหรับเป้าหมายแรกเนี่ยโปรแกรมเองจะเป็นการเตรียมให้กับคุณครูได้มีการศึกษา มีความเข้าใจเรื่องกรอบแนวคิด และก็สาระสำคัญของเพศวิถีศึกษา ดังนั้นถ้าคุณครูได้เข้าไปเรียนรู้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ ในการเตรียมนี้นะครับนอกจากเนื้อหาใน 6 มิติของเพศวิถีศึกษาแล้วที่อยู่ในตัวโปรแกรม เรายังคาดหวังว่าการเข้าเรียนผ่านโปรแกรมออนไลน์นี้จะช่วยปรับวิธีคิดของคุณครู หรือแม้แต่ทัศนคติของคุณครูในการจัดการเรียนการสอนอีกทางหนึ่งเพราะในตัวโปรแกรมเองเนี่ยได้ออกแบบการเรียนรู้ให้กับคุณครูเนี่ยเป็นลักษณะของการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเชิงรุกหรือ active learning ดังนั้นสิ่งที่อยู่ใน ตัวโปรแกรมมีทั้งคลิปวิดีโอ มีทั้งแบบทดสอบที่ใช้สำหรับการประเมินตัวผู้เรียน กระบวนการเหล่านี้จะช่วยให้คุณครูได้คิดได้ใคร่ครวญได้ออกแบบเข้าใจเรื่องเพศวิถีศึกษาได้ยิ่งขึ้น ส่วนเป้าหมายที่2ที่ผมมองตรงนี้นะครับ การพัฒนาโปรแกรมนี้เราคาดหวังว่าโปรแกรมนี้จะมีความครอบคลุมและก็ทั่วถึงของโอกาสในการเข้าไปเรียนรู้ให้กับคุณครูทุกท่านนะครับ เพราะหากเราจัดกระบวนการฝึกอบรมเพื่อเตรียมครูแบบลักษณะของ Face to Face ที่ไม่ได้ทันต่อสถานการณ์ แต่เป็นลักษณะของโปรแกรมออนไลน์ ดังนั้นสพฐ.มีครูจำนวนมาก ดังนั้นการเข้าไปศึกษาในตัวโปรแกรมเอง ก็จะทำให้งบประมาณในการจัดอบรมเนี่ยลดลง และก็เหมาะสมกับสถานการณ์ และก็ครอบคลุมกับคุณครู ซึ่งกระจายอยู่ในทั่วทุกเขตพื้นที่
สำหรับโปรแกรม e-learning หรือว่าเป็นเรื่องหลักสูตรการอบรมโปรแกรม e-learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูให้สอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ก็ทางมูลที่ path2health ร่วมกับทางสพฐ.ก็ได้ร่วมกันพัฒนาโปรแกรมนี้ขึ้นมา ซึ่งเนื้อหาสาระก็จะประกอบด้วย 8 โมดูลนะคะ ในโมดูลที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของเพศวิถีศึกษาเข้าใจความหมายก่อน แนวคิดหลักหรือว่าเป้าหมาย การจัดการเรียนรู้ของเพศวิถีศึกษา ต่อมาก็ในเรื่องของโมดูลที่ 2 การที่เราจะมองเรื่องเพศรอบด้าน หรือเป็นการมองเกี่ยวกับตนเองก่อนว่าการเรียนรู้รับรู้เพศของตนเอง แยกแยะข้อเท็จจริง และความเชื่อมายาคติแล้วก็ผลกระทบในเรื่องเพศนะคะสำหรับโมดูลที่3เนี่ยเราเริ่มมองรอบออกไปคือในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมแล้วก็เพศวิถีว่าในเรื่องของความแตกต่างระหว่างเซ็กหรือเรื่องเพศ แล้วก็ในเรื่องของ gender คือเพศสภาพคุณลักษณะ และทัศนคติเพื่อความเท่าเทียมทางเพศโมดูลที่ 4 คือครูจะทำอย่างไรในเรื่องของการสื่อสารเรื่องเพศให้กับนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นโมดูลที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาการสื่อสารเรื่องเพศ การสร้างความสะดวกใจให้กับคุณครูหรือว่านักเรียน โมดูลที่ 5 จะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องของทัศนคติและทักษะสำหรับการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาสำหรับโมดูลที่ 6 นะคะก็เป็นในเรื่องของห้องเรียนเพศวิถีศึกษาที่นักเรียนมีส่วนร่วม ห้องเรียนจะสนุกค่ะถ้านักเรียนมีส่วนร่วมในการที่การจัดการรู้ของคุณครูนะคะโมดูลที่ 7 นะคะจะเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนหรือการช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจะได้ทำให้มองเห็นถึงมุมมองของความกังวลใจของผู้รับบริการค่ะการปรึกษาและการช่วยเหลือเป็นรายบุคคล ความรู้พื้นฐานในการคุ้มครองสิทธิเด็กและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โมดูลที่ 8 เป็นเรื่องของโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพในการสร้างกระบวนการเรียนรู้เรื่องเพศ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะว่าการวางแผนเรื่องการขับเคลื่อนเพศวิถีศึกษาในระบบโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน การดูแลช่วยเหลือและการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย อันนี้มีความสำคัญ
ในโมดูลที่ 7 นะครับของโปรแกรมเนี่ยซึ่งเป็นว่าด้วยเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับเป็นระบบรายบุคคลจะกล่าวถึงความกังวลใจของนักเรียนเมื่อเกิดปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการตั้งครรภ์ระหว่างเรียนแล้วก็หลักการและทักษะการช่วยเหลือเป็นรายบุคคล ที่คุณครูควรมี และก็หลักการคุ้มครองสิทธิเด็กต้องดูแลเด็ก รวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเหตุที่จะต้องพูดถึงในเรื่องของโปรแกรมเพศวิถีออนไลน์ เนื่องจากเราเล็งเห็นว่าในส่วนของการจัดการเรียนการสอนเพศวิถี ซึ่งเป็นเรื่องเชิงการป้องกัน จะต้องทำกับนักเรียนทุกคน ต้องทำกับนักเรียนทุกคนเราไม่สามารถแยกได้นะครับ แต่หากมีนักเรียนบางคนที่ประสบปัญหา ครูก็จะต้องพร้อมที่จะช่วยเหลือ เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเจอนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องเพศเลย
โปรแกรมเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันขณะนี้ก็มีเข้าเรียนเนี่ยและผ่านการอบรมเกือบ 60,000 คนนะคะ ซึ่งเราคาดหวังว่าคุณครูที่สอนเพศวิถีศึกษา หรือว่าคุณครูที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยจะสามารถนำสิ่งที่อบรมเนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ในการออกแบบการเรียนรู้นะคะ หรือว่าออกแบบกิจกรรมให้กับนักเรียนได้อย่างเหมาะสม หรือแม้กระทั่งคุณครูที่ไม่ได้สอนเพศวิถีศึกษาโดยตรง เขาก็สามารถมีข้อมูลหรือมีทักษะพื้นฐานในการที่จะช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นกับนักเรียนก่อน หากเด็กประสบปัญหาในชีวิตประจำวันแล้วก็เมื่อเด็กเผชิญเหตุฉุกเฉิน อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญว่าทั้งคุณครูที่มีหน้าที่สอนโดยตรง หรือคุณครูที่อาจจะไม่ได้สอนโดยตรงก็สามารถให้คำปรึกษาได้นะคะ ก็อยากจะฝากคุณครูผู้สอนนะคะเพศวิถีศึกษาและคุณครูที่เข้ารับการอบรม หรือว่าคุณครูที่ยังไม่ได้เข้ารับการอบรมค่ะ ก็อยากให้เข้ารับการอบรมเนี่ยให้ครบถ้วนนะคะ ทุกโมดูลค่ะ ก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญในส่วนหนึ่งที่จะทำให้การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาของคุณครูนั้นสอดคล้องเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนนะคะ กับนักเรียน ก็อยากฝากค่ะเรื่องเพศศึกษาก็เป็นเรื่องที่สามารถพูดคุยกันได้ทำให้เป็นกันเองเป็นธรรมชาตินะคะ เราคุยกับนักเรียน นักเรียนคุยกับเรา หรือนักเรียนคุยกับเพื่อนทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยสังคมก็น่าอยู่เพราะเราเข้าใจกันและกันค่ะ